รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2566 นายวิทูล เพ็งธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตูมสังวาลราษฎร์สามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง งานบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น สังเกตการสอนและสะท้อนผลการเรียนรู้ มีการนิเทศอบรม คุณธรรมจริยธรรม รวมเวลาทั้งสิ้น 14 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี บริหารงานด้วยนวัตกรรมตูมโมเดล โดยผ่านการมีส่วนร่วมของบุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษาทุกคน ผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นสมรรถนะผู้เรียน มีการนิเทศติดตาม และนำผลการประเมินมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร ผลการดำเนินการ สถานศึกษามีหลักสูตรที่เน้นสมรรถนะทันต่อการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตร คิดเป็นร้อยละ 100 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนมีการประชุม PLC วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียน มีการจัดทำสื่อนวัตกรรมประกอบการเรียนรู้ และบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ รายงานผู้บริหาร ผลการดำเนินการ ครูใช้กระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลทดสอบ RT NT และ ONIC สูงขึ้น 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนให้ครูทุกคนนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการติดตามประเมินผล ให้ข้อเสนอแนะอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินการ สถานศึกษามีสื่อประกอบการเรียนการสอน ทำให้การจัดการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีคุณภาพ 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินการนิเทศโดยใช้รูปแบบครูผู้ร่วมพัฒนา สู่ครูมืออาชีพ โดยผู้บริหารและงานวิชาการดำเนินการ PLC พัฒนาส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินการ การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับดี ครูทุกคนได้รับการนิเทศ 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูทุกคนจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำคู่มือ คำสั่งการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อเป็นเครื่องมือในการกำกับการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ผลการดำเนินการ สถานศึกษามีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน โดยผ่านการประชุมหารือและการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทุกคน 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน ปรับตั้งสภานักเรียน กิจกรรมเข้าค่ายทางวิชาการ กิจกรรมพาน้องท่องธรรมะ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา ผลการดำเนินการ ผู้เรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ ผ่านกิจกรรมบูรณาการที่หลากหลาย จนเกิดทักษะที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการโดยใช้นวัตกรรมตูมโมเดล ทั้งในด้านการเรียน ด้านความเป็นอยู่ ด้านพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โดยการจัดทำความเข้าใจ อบรม และให้การดูแลแก้ไขอย่างใกล้ชิด ผลการดำเนินการ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง มีสุขภาพกายใจที่สมบูรณ์แข็งแรง โรงเรียนเป็นแบบอย่างในการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีคุณภาพ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารและการนำไปปฏิบัติ มีการนำรูปแบบการบริหารงานเชิงคุณภาพ มาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ผลการดำเนินการ การบริหารงานในสถานศึกษาดำเนินไปอย่างมีคุณภาพ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา สถานศึกษานำนวัตกรรมตูมโมเดล มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาการศึกษา โดยนำหลักธรรมาภิบาลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์ของพระราชา มาเป็นแนวทางบูรณาการในการจัดการศึกษา ภายใต้วงจรการบริหารงานคุณภาพ PDCA เพื่อสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผลการดำเนินงานสถานศึกษามีการพัฒนาทั้งด้านวิชาการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นและสนับสนุน ให้ความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาเป็นอย่างดี 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ในชุมชนท้องถิ่นที่เข้มแข็ง ผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีเครือข่ายในการพัฒนาการจัดการศึกษา ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี มีการประสานความร่วมมือในการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการ โดยการพัฒนาปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เช่น ห้องสมุด สนามเด็กเล่น ปรับตกแต่งให้ปลอดภัย บริบทสวยงาม ให้โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ และการให้บริการด้านวัสดุอุปกรณ์ ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความพึงพอใจในการรับบริการ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นคณะทำงานตามคำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 เข้าร่วมอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการทางด้านวิชาการพัฒนาตนเองจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับการนิเทศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมการขาย รวมเวลาในการพัฒนาตนเอง 36 ชั่วโมง และนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านตูมสังวาลราษฎร์สามัคคี ได้ดำเนินการวางแผนไว้ดังนี้ 1. มีการประชุม PLC วางแผนการดำเนินงานต่างๆ ร่วมกัน 2. ให้มีการนิเทศเยี่ยมชั้นเรียน สังเกตการจัดการเรียนการสอน และสะท้อนผลการเรียนรู้เพื่อนำไปพัฒนา 3. ให้มีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหาร 4. ผู้บริหารและงานวิชาการมีการนิเทศติดตามสะท้อนผล ให้ข้อเสนอแนะการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ 5. ผลการทดสอบการคัดกรองการอ่านเขียนภาคเรียนที่ 1 2566 สูงขึ้นอย่างน่าพอใจ จากผลการดำเนินงานบริหารการศึกษาดังกล่าวข้างต้น ส่งผลทำให้ผู้เรียนมีทักษะและสมรรถนะตามที่หลักสูตรกำหนด มีผลการทดสอบระดับโอเน็ตปีการศึกษา 2555 ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศนับเป็นปีที่ 9 ต่อเนื่อง ครูและนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาค นักเรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตใจที่ดี สามารถปรับตัวและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีภูมิทัศน์บรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่ร่มรื่นสะอาดสวยงาม ครู ผู้ปกครอง ชุมชนให้ความร่วมมือรับผิดชอบในการจัดการศึกษาร่วมกัน ถือเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ของชุมชนอย่างแท้จริง